วัสดีครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดี FC นะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาได้เดินทางมาตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาสำรวจราคา ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจักตัวครับมื้อนี้ มาตัวเดียว แม่หรือผู้ ตัวผู้ ผู้ตัวนี้เปิดไว้จักหมื่นจักพันครับผมนี่ เท่าใดก็ 69,000 ลูกของตัวใดนอครับ ลูกเบิ่มพันล้านเนาะครับ ความสูงก็สิประมาณเท่าใดนอ 138 139 นี่ครับ ควายตัวนี้ สายเสียบสายเซิง สายผสม หรือว่าสิเป็นสายท่องเที่ยวต่างประเทศหมู่นี่ก็ได้เนาะครับเนาะ คอใหญ่และตรง เปิดเท่าไหร่เท่าใดก็ครับว่าหั่น 69,000 นะครับ ต่อรองกันเนี่ยเนาะ คันเว้าถืกอกถืกใจเพิ่นก็ว่าสิไปส่งฟรีอยู่พุ้นล่ะ เท่าใดก็ 100 กิโลแม่นคือเขาบ่ เอา 100 กิโลเนาะ เอาห้อยโอฝากเบอร์โทรศัพท์ ถ้าเพิ่นสิได้โทรมาครับผม 063 580 8339 จากห้อยท่านไหนครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม สวัสดีครับ โชคๆ มันๆ เด้อ ทำมาค้าขายปากเป็นเงินเหรียญเป็นทองครับ พี่น้องทนจิตทนใจโทรทักเข้ามานะครับ โทรศัพท์ไปฮอดเวียดนามอาดลาดเด้ครับผม เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้ตะเช้านะครับ เอ้ พ่อใหญ่วัด สวัสดีครับผม เป็นจั่งใดมื้อนี้ได้โต ได้มาจักโตครับมื้อนี้ สามโตเนาะ เท่าใดเนาะตัวนี้ เห็นอยู่นี่ คู่นี้เปิดไว้ 55,000 สายเนื้อเนาะ ครับผม สายเนื้อ 55,000 เขามาให้แล้วตัวแม่นบ่ แต่ว่าบ่ทันถึงทุน บอกง่ายๆ ว่าบ่ทันถึงทุน บ่ทันถืกใจ ก็เลยบ่ทันได้ปล่อย ว่าสิเอา 55,000 แต่ว่าต่อรองกันได้เนาะ ต่อรองก็ได้ ผู้ทั้งสามบอก หรือทั้งสองบอก
ผู้ตัวเดียว
ผู้ตัวเดียว โอ้ นี่ผู้ นี่แม่ แต่ว่าสองตัวนี้เอา 55,000 สนจิตสนใจก็ต่อรองจากคุณพ่อเนี่ยนะครับผม นี่ มื้อนี้บ่าวสุริยามาเปิดตาเช้าให้จักหน่อย ควายแม่นี่ โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ คันอยากได้หางนี่ซื้อเอาโตเนาะ คันซื้อโตฮอดแถมฮอดหาง สองโต 55,000 มาต่อ เอา คันสมมุติว่าแยกเอาแต่โตนี้เด้พ่อ เอา 17,500 บ่ 17,500 เอาแต่โตนี้เนาะ คันเอาแต่โตผู้ได้บ่นี่ 8,000 หมายถึงว่าละสองกับสาม 28,000 เนาะครับ เอา มีแต่โตดีๆ งามๆ เนาะพ่อเนาะ เอ๊ะ คันขายรวม 55,000 เนาะ เอ๊ะ พ่อฝากเบอร์ซะพี่น้องเพิ่นสิได้โทรมาหาเร็วๆ นี่ล่ะ 094 6837 477 จากอีพ่อหยังครับผม อีพ่อจ้อย เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ส่งๆ มันหมานเด้อพ่อ เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อ ร้อยล้านพันล้านเด้อ สาธุครับ บัดนี้ย่างไปเบิ่งคือเก่านะครับพี่น้อง ก็ย่างไปเบิ่งคือเก่า มื้อนี้บรรยากาศนี่ค่อนข้างคึกคื้นนะครับ คึกคักนะครับ คนซื้อคนขายหลายครับมื้อนี้ คาดว่าพี่น้อง อีพ่อมาซื้อมาขายพ่อ เอามาขาย ส่งๆ กันหมานเด้อ เออ นี่ครับ พ่อใหญ่ สวัสดีพ่อใหญ่ อีพ่อได้มาจักตัวครับมื้อนี้ มาแม่เดียว โอ้ คืองามแท้พ่อ ควายตัวนี้แม่ แม่ลูกของโตใด ลูกของบักแชมป์ร้อยล้าน ร้อยไร่แม่นบ่ โอ้ ตาแต้ม แก้มจ้ำ อ่องคอดี เอิกบักพร้าวงาม ใส่ได้ควายตัวนี้ สูงเท่าใดพ่อ 133 เนาะ โอ้ย อ่อนซ้อนหางไหมพ่อ 133 อ่อนซ้อนหางพี่น้องเอฟซี หางดี หางงาม หางเหยียบมันฮอดดิน นี่หาง สูง 133 ควายแม่ ก็สิประมาณปีกว่าๆ นะพ่อเนาะ ปีกว่าๆ เปิดไว้เท่าใดพ่อ 40,000 ซื่อๆ เกินก็บ่เอา บ่ถืกอกถืกใจ มีแต่ลดลงให้ เอา อีพ่อควายตัวนี้ ลูกของบักแชมป์เนาะ แชมป์ร้อยไร่นี่ โอ้ เอิกบักพร้าว โอ้ แม่นสายเบิดพันล้านเนาะ อ๋อ ครับผม นี่ครับ ควายตัวนี้ถือว่าดี เป็นตากินหญ้าเก่ง อีพ่อฝากเบอร์ให้พี่น้องซะพ่อ 063 621 8619 นะครับ จากคุณพ่อหยังครับผม เอ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะพ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อีพ่อโชคๆ มันหมานนะพ่อเด้อ พี่น้องสนจิตสนใจโทรมาเด้อครับ โทรช้าบ่ทันนี่ครับ ควายตัวนี้ครับ ไปอาดลาดนี่ครับผม หลังจากคุยกับอีพ่อแล้วก็สิย่างอวยหางัวหาควายจักคราวนะครับ อีพ่อสวัสดีพ่อ สวัสดีครับ ได้มาจักโตครับมื้อนี้ สามสี่โต เอาโตนี้ซะก่อนเนาะ แม่เฮือผู้ครับนี่
แม่ครับ
โตแม่ครับ ขาวขุ่นลุน งาม ควายแม่ตัวนี้ กกหางใหญ่ โอ้ อ่อนซ้อนเนาะพ่อเนาะ โอ้ ก็ได้เข้าโยทั่วมันบัดย่างซ้ายย่างขวาโซ่หุ่นเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องคอดี ตีนเล็บใส่ได้เนาะพ่อเนาะ สูงเท่าใดพ่อได้วัดเบิ่งไป ประมาณ 135 เนาะ ประมาณพู้นละ ประมาณ 130 ขึ้น <laughs> 130 ขึ้น เอาพ่อ ควายตัวนี้ก็ถือว่าราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ 25 25 ก็แสดงว่า 25,000 เนาะ ต่อรองกันได้เนาะครับ ควายตัวนี้ พี่น้องสนจิตสนใจฟ้าวโทรมาเด้อ คันโทรมาช้าไปฮอดเวียดนามเนาะ อีพ่อฝากเบอร์ซะ พี่น้องสิได้โทรมา 062 151 2674 จากคุณพ่อหยังครับผม ทางจังหวัด เอ้า โกสุมกับสารคามเนาะ เอา สวัสดีพ่อ สวัสดีครับ โชคๆ มันๆ ครับผม พ่อใหญ่พรชัย พรศักดิ์ ได้ขายแล้วบ่เฮือนนี่แม่ ขายแล้วบ่ เอาขายแล้วก็ส่งหมานเด้อ ดึงแล้วเสียกมันสิเหยียบเจ้าของนี่นี่ พ่อใหญ่พรศักดิ์มันขายแล้วเรียบร้อย เหมาสาม นายทุนทางเวียดซื้อไปแล้ว ก็สิวางหมื่นเศษๆ ไปนี่แหละนี่ เบิ่งแล้วนี่ก็ได้ เอา เดี๋ยวสิถามตัวต่อไปครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ได้มาจักตัวครับพ่อ สี่ตัว เดี๋ยวอนุญาตทางแม่นี่ก่อนเด้อ โอ้ แม่ใหญ่ตัวนี้แม่ ลูกผู้แม่แม่เนาะ คุณพ่อครับ สูงเท่าไหร่ครับพ่อ 140 ขึ้นนะครับ ควายตัวนี้ พร้อมกับลูกผู้เนาะ กับลูกผู้ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิส่องให้เบิ่งกันครับ นี่ครับ เอ้า พ่อเปิดไปเท่าไหร่พ่อ
35,000 ครับ
35,000 นี่ครับ ควายแม่ลูก ซื้อลูกได้แม่ ซื้อแม่ได้ลูก 35,000 ราคาต่อรองกันได้เนาะ ราคาต่อรองกันได้ นี่ครับ เบิ่งจังหน่อย สูงเท่าไหร่เนาะพ่อ ร้อยเท่าไหร่ก็ สูง 139 สูง 140 เปิดราคาไปที่
35,000
35,000 ต่อรองกันได้เนาะพ่อเนาะ ต่อรองกันได้ครับ ควายตัวนี้ ใส่แล้วอีพ่อตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ก่อนครับมานี่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
27,000 ครับ
27,000 นะครับ แม่เออผู้แหละพ่อนี่
แม่ครับ แม่
ควายแม่ โอ้ อ่อนซ้อนเนาะ
เก้าเจริญ
ตาแต้มแจ่มจ้ำ อ่องข้อดี ลูกเก้าเจริญ เปิดไปที่เท่าไหร่ก็พ่องั้น 27,000 20,000 ต่อรองราคาได้เนาะ นี่ครับ ควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ เอาใส่ได้ครับผม เอ๊ะ พ่อ ฝากเบอร์ซะ 063
016
016
6794
6794 จากคุณพ่อยังครับผม
เรียนสารคาม
เอาเจ้าเก่าตัว เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ นั่งมื้อนี้ก็รอขึ้นกว่าเก่าเด้อพ่อเนาะ เอา โชคชัยบารมีร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ โชคโชคหมานๆ นะครับ นี่ครับ เห็นตัวผู้ครับ ผู้หล่อผู้น้อย เนื้อหนังดี เนี่ยอ้าย สวัสดีครับผม เนี่ยอ้ายได้มาจักตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียว ผู้เนาะ โอ้ งามตัวผู้ตัวหล่อเนาะ นี่แหม หน้าตาหล่อ ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องคอดี เอิกบักพร้าวใหญ่ อ้ายเปิดได้เท่าไหร่อ้าย 69 ลูกของตัวไหนเหรอ ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ ลูกเบิ่มพันล้าน เพิ่นเปิดไป 69 นี่ พี่น้องสนจิตสนใจทักมาเด้อ เพิ่นไว้เปิด 69,000 ราคาก็คุยกันได้ ต่อรองกันได้น้อยเนาะ ความสูงร้อยเท่าใดน้อง
39 40 ครับ
139 40 139 บวก 40
14 15 เดือน
14 15 เดือนเนาะ ลูกเบิ่มพันล้านน้อยเนาะ บ่ถืออกถือใจก็ลดให้เนาะ ไปส่งฟรีได้จักกิโลอ้าย
ก็ส่งหลายเลย ตั้ง 40 50
เอาควายตัวนี้ถือว่าดี ลูกเบิ่มพันล้าน 14 เดือนมาที่ไอ้
14 15 เดือนแล้ว
เอาไอ้ฝากเบอร์ให้พี่น้องซะ
093 ครับ
093
1832
1832
960
960
ครับผม
จากย่ายทางไหนเนาะครับผม เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมน้อยเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งๆมันหมานเด้อเงินไหลน่องท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าลอยล้านพันล้านเด้อไอ้เด้อ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องทบเยอะใจฝ้าวโทรมาเด้อขัดโทรมาสร้างหอดเวียดนามมาด่าที่พี่น้องเด้อเอามาทางนี้จะเข้าจากก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากโตครับมื้อนี้
8 โต
8 โตเนาะ เอาได้ขายโยหรอครับมื้อนี้ก็เป็นมือวันพุธพุธชัยศรีสิทธิลาโพนะโมพุทธยาเนาะตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่เนาะครับผมมื้อนี้
เปิดไป17,000
17,000เนาะแม่เฮือผู้แล้วครับนี่ แม่โอ้บุงสะโพกก็ใส่ได้ครับกล้วยแม่สาว ปีเศษๆเนาะ ปีเศษๆเปิดไปที่ราคา 17,000ครับนี่ข้อใหญ่ไรตรงเองของอ่องข้อดีเอื้อกบอกผ้าก็ใส่ได้ครับกล้วยตัวนี้ เอาพี่น้องอยากได้กล้วยตัวนี้ไปเลี้ยงเนาะไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องกับโทรศัพท์เกียงกลางเข้ามาเดี๋ยวบ้าจิสุริยะจะถามเบอร์โทรให้แล้วครับเดี๋ยวเบิ้งโอ้กกหางก็อ่อนซ้อนเนาะ กกหางดีกกหางงาม17,000 บาทต่อรองกันได้เนาะ ต่อได้ครับ ประกันตั้มนี้เนาะครับเนาะ ประกันตั้มนี้ใส่อีกใส่อีกเลยครับมานี่ อนุญาตนะครับเด้อเอาอยู่ทางนี้มันสายเหนือเนาะ คนพอ เปิดไปเท่าไหร่จักครับเนี่ย ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พอ
นี่เปิดไป13,000
เอาตัวนั้นดิบ่นี่
ตอนนั้นเปิดไป9,000 บาท
9,000 บาทตัวนั้นดิ
16,500
16,500ราคากับต่อรองกันได้เนาะ ฝากโทรมาเนาะโทรมาสร้างหอดเวียดนามผู้นี้เป็นบ่
ครับ 063
063
002
002
5722
5722จากห้อยหยังครับผม เจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับส่งๆมันมาครับผมพี่น้องทดยึดใจฝ่าโทรมาครับโทรสาหอดเวียดนามแน่นอนเลยครับผมเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมานี่ เอาตัวนี้เอาสูงเท่าไหร่ครับผม120ร้อยเท่าไหร่ก็143ครับข้วยตัวนี้ แม่ครับผูโอ้แม่ตัวนี้ นี่ครับข้วยตัวนี้ก้นดีก้นบักเวอร์ตัดครับพี่น้อง นี่ลูกตัวนี้ครับ ลูกแก้วฟ้าครับนี่ข้อใหญ่ไรตรงแข้งขาดี สูง143ท่านในท้องไหมครับ ท้องตัวไหน
ว่างไอ้ บักบัวของเสียเป็ด
เอาครับทางของเสียเป็นเนาะครับผม เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม 69,000ครับข้วยตัวนี้เพิ่นเปิดไป69,000ครับข้วยดีข้วยงาม เอาท้องจักเดือนถามก่อนนะ6 เดือนนะครับเลี้ยงเอก5 เดือนนะครับไปกินน่องแน่นอนเนาะเลี้ยงอีก5 เดือนไปกินน่องแน่นอน พี่น้องทนจิตทนใจโทรศัพท์เก่งกลางเข้ามาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะไปถามเบอร์โทรมาให้นะครับผม เอาเบอร์โทรยังครับผม 081 690 4374จากห้อยยังครับ เจ้าเก้าเจ้าเดือนนะครับผมสวัสดีครับส่งๆมันหมานครับเอาพี่น้องทนจิตทนใจฝ่าโทรมานะครับโทรซาบ่ท่านนี่ครับข้วยตัวนี้ท้อง6 เดือนครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับมานี่
แม่เดียวนี่นะครับ
แม่เดียวเอาแม่สาวน้อยเนาะ
ครับ
สายพันธุ์ตั้งไหนหนอง
ลูกสร้างอุดร
โอ้ลูกสร้างอุดรติ อันนี้ลูกสร้างอุดรครับผม กกหางไงกกหางดีหางไทยลำลามเนาะครับ เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
19,500ครับ
19,500ครับกล้วยตัวนี้19,500พี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นนะครับเด้อ19,500ต่อรองได้เนาะ <coughs> ถืออกถือใจก็ดีใส่ซาเล้งไปส่งมันบ่
ครับ
เออใส่ซาขันใกล้ๆก็จูงขามทงไปเลย เอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์ให้พี่น้องถ้าหาเจ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้งวดควายตัวนี้
080
080
506
506
7285
7285จากห้อยหยังครับผม
แต้มครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดือนนะครับผมสวัสดีครับส่งโซกันมานเด้อร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม พอสวัสดีพอได้มาจากตัวครับพ่อมานี่
ได้มาสี่เหลือสองเนี่ย
เหลือสองเอาแสดงว่าโซ่ไปแล้วสองเนาะ
ครับผม
บัดนี้เจ้าน้องก็สิโซ่อีกเด้
ใกล้แล้วครับ
ครับผมแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
แม่นี่เปิดไป25ครับ
25เนาะครับต่อรองกันได้เนาะครับ ต่อรองกันได้เอาละวังรถได้พอรถกำลังแล่นมา25ต่อรองกันได้ แล้วดอนเท่าไหร่พอเนี่ย
ดอน22ครับ
22แม่ติ
ครับตัวแม่
22 22 22ครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะครับผม เอาแสดงว่าสิได้กันแล้วเนาะ
ยังครับยัง
อันยังท่านเลยกันแล้วฝากเบอร์จะเข้าเนี่ย
080
080
004
004
9321
9321จากห้อยยังครับผม
ร้อยบลบือ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโซกันหมานะครับเด้อพี่น้องทดยืนใจโทษถามมาเลยครับผม
น้ำมันพิเศษมาก
ครับถ้าเขาพร้อมเรียบร้อยใส่เสน่ห์พร้อมแม่นบ่ ครับใส่เสน่ห์พร้อมนะครับนี่เอา22,000ทุกตัวเด้อครับผมแม่นบ่
บอสตัวแม่ครับ 25,000ครับ
อด ตัวดำ25,000ตัวดอนนี่22,000ครับผมสนจิตสนใจโทรทางมาเลยครับเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวเดียวผู้เฮือแม่
ตัวผู้ครับ
โถขึ้นใหญ่แท้สายพันธุ์ดีเนาะ
สายพันธุ์ลูก
หน้าตารอลูกผู้ใดก็
ลูกบักท้องสุก
ลูกบักท้องสุกเป็นบ่
ครับ
นี่ครับตางามตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักเผาเล็บเท่าเล็บตีนงาม
สูง137ครับ
สูงเท่าไดก็ครับผม
37
137นะครับควายตัวนี้ลูกบักท้องสุกพะนะเพิ่นว่า เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ราคาเอาไป21,000นี่ครับ
20,000
ครับ
เอาก็บ่ได้เปิดแพงเนาะ
ครับ
20,000บ่ได้เปิดแพงพี่น้องทนจิตทนใจก็ที่โทรทักมาได้เนาะ
ครับ
นี่ครับควายตัวนี้ก็ถือว่าดีคันถือว่าถูกใจก็ส่งฟรีได้จักกิโลครับผม
ซื้อได้ประมาณจัก100 กิโล
100 กิโลเกินนั้นจะค่อยคุยกันเนาะ
คุยกันค่าน้ำมัน
เอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์ให้พี่น้องซะ
ครับ
ฝากเบอร์ซะครับไป
065
065
342
342
7677
7677จากห้อยยังครับผม
ห้อยไผ่ครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมทั้งจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะครับผมโศกไส้บ่ได้มีเงินในน้องท้องในเขาเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านนะครับสวัสดีครับผมส่งโศกมันมันครับผมออกจากห้อยไผ่แล้วสิยาวไปหาย่าย่าไส้หลักเพิ่นจะเข้านะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับย่าไหนมาจากตัวครับมื้อนี้ สามสี่ตัวเอาตัวนี้ก็เนาะ แม่ขายแล้วบ่หมู่นั่น เอาแสดงว่าโชคหมาน เอ้าแม่สาวตัวเนาะ แม่สาวย่างดี เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่ 30,000ต่อรองได้อีกเนาะ ราคา 30,000ก็บ่แม่นว่าสิเอาเลยคันต่อรองก็สิลดให้อีกเผลอๆไปส่งฟรีให้พุ่นละเนาะ ว่าถ้าเว้าถืออกถือใจ ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะครับ อ่องข้อดีเอิกบักเผางามกล้วยตัวนี้สูงร้อยเท่าไหร่ครับพ่อหูจักบ่ประมาณฮอดบ่130
บ่ฮอดก็เหลือน้อยแล้ว
30,000เนาะ30,000นี่ครับ กล้วยตัวนี้ก็ใส่ได้ก้นดีก้นงาม ก้นบักเบอร์ตัดย่างดีนี่ครับผมกกหางดี ย่าอ้ายควายตัวนี้ดูแล้วก็ประมาณ 95% อ้ายเนาะติฝากเบอร์ซะอ้าย
063
063 007
9160
เท่าได้ก่อน
9160
9160เอาทวนไม่ก็ได้อ้ายฮัที่พี่น้องจำบ่ได้
063
063
007
007
9160
9160จากห้อยหยังครับผม เอ้าเจ้าเก้าอยู่ทางไหนนอ สารคามโศกไส้บ่ไหนมีมั่งมีสีสุขเงินในน้องท่องไหลเข่าเต็มกว่าเป๋าโจลอยล้านพระล้านนะครับเด้อสวัสดีครับโศกโศกมันมันครับผม